พอแบ่งตามแผนที่ใหม่ของปีคริสตศักราช 1907 จะอยู่ในฝั่งกัมพูชาครับ อาจจะเป็นเพราะฝรั่งเศสเป็นมหาอำนาจอยู่ในขณะนั้นครับ และคนไทยก็ยังสามารถเข้าไปยังปราสาทพระวิหารได้โดยง่ายครับ ทั้งที่ไม่ว่าจะตามสนธิสัญญาเดิมพุทธศักราช 2447 หรือตามสภาพภูมิศาสตร์กำหนดให้อยู่ในดินแดนของไทยอย่างชัดเจนครับ จนวันที่ 6 ตุลาคม 2502 ครับ รัฐบาลเจ้านโรดมสีหนุแห่งกัมพูชาครับ ภายใต้การหนุนหลังของฝรั่งเศสครับ ได้ยื่นฟ้องต่อศาลโลกครับ ขอให้ไทยถอนกองกำลังทหารออกจากเขาพระวิหารครับ และขอให้ศาลชี้ขาดว่าอธิปไตยเหนือปราสาทพระวิหารคืนครับ ยื่นฟ้องทั้งหมด 73 ครั้งครับ ต่อมาเมื่อ